สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ วันนี้นะคะ แก้วก็มาอยู่ที่ป่าเห็ดนะคะ เพราะว่า ฝนได้ตกมาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อคืนก็ตกนะคะ ตกหนักมากเลยนะคะเมื่อคืนก็วันนี้แก้วเลยลองมาดูเห็ดหน่อยนะคะ ว่าจะงอกหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ไงทุกคนนั่นเจอแล้ว นี่ หนึ่งดอก นี่นะคะ เอ๊ะนี่คาดว่าจะออกมา น่าจะงอกมาสองวันได้แล้วมั้งคะเนี่ย ดูดอกจะบานแล้วแบบ เริ่มใกล้จะแก่แล้วอะ โอ้ยนี่ทุกคน ดอกที่สอง ใหญ่ค่ะ โอ้ยขา หมดด้วยโอ้ยเห็นไหม นี่ดอกเล็กๆปิดไว้ค่ะ นี่ดอกนี้สวยอะขาว ขาวโบ๊ะเลย งามมากเลยนะคะ นี่ไงทุกคน เห็นกันหรือเปล่า นี่ <laughs> โอ้ยนั่นทุกคน เฮ้ย นี่ ดอกสวยด้วย ดูค่ะ กำลังน่ารักเลย นี่อีก สวยมากดอกนี้ เฮ้ยนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่ โอ้ยนั่นอีกค่ะทุกคน อ๋อ ก็ลืมใส่ถุงมือ นี่อีก อุ้ย นี่อีกค่ะทุกคนเนี่ย ดูค่ะ ดอกใหญ่ นี่ เฮ้ยนั่นทุกคน อุ้ยเต็มเลย เป็นแถวเลย โอ้ย ดูค่ะทุกคน เต็มเลย เนี่ย เป็นแถวเลย ว้าว ว้าว ดู ค่ะ เอาตรงนี้ก่อนนะ เป็นแถวเลยอ่ะ ลืมใส่ถุงมือ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่นะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย หัวหลุดเลย หมอบ โอ้ยเนี่ยแกชอบแบบเนี้ย ดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยขมนะ นี่ นี่อีก เต็มเลย ทุกคนเป็นแถวเลยอะเนี่ย เห็นไหม นู่นอะ ขึ้นไปนู่นอีก โอ้ยทุกคน ดีใจมาก โอ้ยดูดอกอ้วน ไม่รกอะไรนะคะก็เลยยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าใบไม้ไม่ค่อยหนา โอ้โห เยอะมากนะคะแค่กลุ่มเดียวอะ แค่ตรงนี้อย่างเดียวก็เยอะ นี่นะคะได้ ต้องเบิกแล้วนะคะ นู่น ดอกนี้สวยมากทุกคน โอ้โห ดูขาวโบ๊ะเลย โอ้ยทุกคน นู่น นั่น นี่ นี่นี่นี่ตรงนี้ก่อน สองดอกสามดอกโอ้ย สวยค่ะทุกคน นู่นอีก เห็นไหมคะ ไปค่ะ โอ้ยนี่นี่นี่เนี่ยดูเห็นไหมคะไอ้ มันจะนูนๆอ่ะ โอ้โหตรงนี้ดอกใหญ่ด้วย งามค่ะ งามมากเลย อันนี้ก็งาม เฮ้ย โชคดีมากๆเลยวันนี้ เพราะว่าฝนตกมา หลายวันแล้วนะคะ นี่ ว้า โอ้ยนี่อีกค่ะ โอ้ยทุกคน อ้าวนั่น เห็นไหมนี่ตรงนี้ยังไม่หมด นี่ โอ้ยดอกใหญ่ไงอย่างเงี้ยก็ชอบมากเลย ขาวโบ๊ะเลย เนี่ย โอ้ย โอ้ยแล้วดูนี่ หมดหญ้านี่ นี่โอ้ย นี่ ว้าสวย มดดูมด เอามด มดตะหน่อย มดอะไรอ่ะมดตะลีตะลานตะเหลือก สวย ขาวมากเลยเนี่ย หมดหรือยังเอ่ย ได้ปะ ว้าว โอ้ยได้เยอะเหมือนกันเลย เยอะกว่าแก้วอีกอะ นั่นไงข้างพี่เห็นปะนั่นอะ ตรงข้อศอกอะ น่ะเออนั่นแหละ เออเออ
เป็นลาก
ค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ ก็คือที่ได้มาทั้งหมดวันนี้นะคะ ของแก้ว ได้ประมาณ ครึ่งถังสีนะคะ ของพี่หนูก็จะได้มากกว่าของแก้วนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับ เห็ด เก็บเห็ดการเก็บเห็ดวันแรกนะคะ ของปี65นะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปแก้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ